วันนี้จะพามาพับเหรียญโปรยทานขนมใส่ไส้กันค่ะ จากริบบิ้นที่ความยาว 20 นิ้ว 3 เส้น พับครึ่งตรงกลาง เสร็จแล้วตรงกลางเราจะมาพับเป็นสามเหลี่ยม หมุนอ้อมหลักที่อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ จับปลายริบบิ้นด้านล่าง โค้งลงมาสอดค่ะ เสร็จแล้วดึงริบบิ้นให้แน่นเลยค่ะ ทำเหมือนกันแบบนี้ 3 เส้น เมื่อได้แล้วจับริบบิ้น 3 เส้นนี้มาวางทับกันค่ะ ให้เส้นที่ 1 อยู่ด้านล่าง เส้นที่ 2 ทับขึ้นด้านบน เส้นที่ 3 ก็ทับขึ้นด้านบนค่ะ จับเส้นตรงกลางทั้ง 2 เส้นสลับกัน เสร็จแล้วก็จะได้เป็นลายขัดแบบนี้ค่ะ ใช้ลวดเย็บเย็บไว้นะคะ จะทำให้สานง่ายขึ้น เราจะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่ 3 ที่อยู่ด้านในสุด สานเป็นลายขัด ย้ายมาทางด้านซ้าย ต่อไปเส้นที่ 2 ที่อยู่ด้านขวา สานเป็นลายขัด เพื่อย้ายมาอยู่ด้านซ้าย เส้นสุดท้ายที่เหลืออยู่ด้านขวานะคะ ก็สานเป็นลายขัด แล้วก็ย้ายมาอยู่ทางด้านซ้ายเหมือนกันค่ะ ดึงริบบิ้นให้แต่ละเส้นกระชับค่ะ เริ่มลายใหม่ จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านนอกสุด สานเข้าไปด้านในนะคะ เป็นลายขัดข้ามไป 2 หลัก และเส้นที่อยู่ด้านนอกสุดทางด้านขวา สานเป็นลายขัดเข้าไปด้านใน 2 หลัก เมื่อมาเจอกันตรงกลางจะจับหลักที่ 3 สลับกัน สานริบบิ้นจากเส้นด้านนอกเข้าไปด้านใน 2 หลัก เมื่อ 2 เส้นด้านนอกมาเจอกันตรงกลางก็จะสลับข้างกันค่ะ ทำลายแบบนี้ให้ครบ 3 รอบ ใส่เหรียญค่ะ ดึงให้แต่ละเส้นกระชับนะคะ ดันให้ชิดกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะสอดเก็บริบบิ้นแล้วนะคะ เริ่มจากริบบิ้นเส้นที่อยู่ทางด้านขวาสุดค่ะ สอดเพื่อเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นที่ 2 ของริบบิ้นมาด้านหน้า เราจะสอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยค่ะ สอดไปจนครบทั้ง 6 เส้นเลยนะคะ เราก็จะสอดริบบิ้นตามแนวไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนให้ริบบิ้นเหลือสั้นที่สุดค่ะ ค่อยๆดึงให้แต่ละเส้นกระชับพอดีนะคะ ตัดริบบิ้นส่วนเกินออกทั้งหมดนะคะ เมื่อเสร็จแล้วชิ้นงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตัดริบบิ้นเส้นยาวขนาด 15 เซนติเมตร พันรอบด้านนอก จับปลายริบบิ้นด้านบนให้เท่ากัน เสร็จแล้วแม็กค่ะ ริบบิ้นของเราก็จะหลุดง่ายนะคะ เราก็จะทากาวด้านในตรงกลางแบบนี้ค่ะ ทาทั้งสองด้าน ดันริบบิ้นเข้ามาตรงกลางให้ติดกาว ดึงริบบิ้นสีขาวขึ้นให้กระชับ ต่อไปเราจะตัดปลายให้เป็นรูปโค้งนะคะ ใครจะไม่ตัดก็ได้ค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยดอกไม้สีทอง เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปของ BelleDIY ค่ะ